สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเบาะหนังนะครับ แบรนด์ของ wibwub นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทำความสะอาดหนังนะครับ เบาะหนังที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเบาะรถยนต์หรือว่าโซฟาหนังหรือว่าเครื่องหนังนะครับ ที่มีคราบฝังลึกแล้วทำให้เราสามารถทำความสะอาดเนี่ยได้ยาก ตัวนี้เนี่ยบอกเลยเป็นผลิตภัณฑ์ขจัดคราบ วิธีการใช้งานให้ดูง่ายมากนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะฮะก่อนอื่นเลยเราจะนำตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยฉีดเข้ากับบริเวณที่เป็นคราบฝังแน่นคราบฝังลึกนะครับ ตัวนี้เป็นคราบฝังลึกแล้วก็มีทั้งรอยปากการอยขีดพวกนี้นะ เราจะลองแบ่งโซนให้ดูว่าบริเวณที่เราทำความสะอาดกับไม่ได้ทำนะครับว่าให้เห็นความแตกต่างของตัวนี้นะครับ วิธีการเราฉีดเข้าไปที่เบาะมันเลยนะ มันก็จะเป็นลักษณะของเนื้อโฟมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะมีแปรงเราจะใช้แปรงในการขัดทำความสะอาด ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เราแค่ขัดทำความสะอาดปกติ ให้ตัวน้ำยาของมันเนี่ยทำงาน หลังจากเราทำการขัดทำความสะอาดได้ไปสักพักแล้วนะ ให้เราใช้ผ้านะครับที่เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์หรือผ้าแห้งนะฮะผ้าแห้งที่สะอาดหน่อย เราก็ทำการเช็ดได้เลย เช็ดตัวหนังของเราได้เลย ขนาดยังไม่ได้ลอกเทปเราก็สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราจะลอกเทปดู นะครับนี่โหบอกเลยว่าตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหนังมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเห็นชัดเจนมากที่สุด คืนความใหม่ของหนังตัวนี้เนี่ยกลับมาได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะถ้าเทียบจากเดิมนะครับ ชัดเจนมากนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ลองกดสั่งซื้อดูนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้บอกเลยว่า ของดีไม่เกินจริงนะครับ